กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาน้องไหมแก้วเนาะค่ะเนาะ น้องไหมแก้วฝันเป็นโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นผีแม่ลูกอ่อนมากับผีแม่ซี่ อยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลค่ะท่านผู้ชม มาบอกเลขน้องไหมแก้ว จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดเนาะค่ะเนาะก็ไปรับชมกับน้องไหมแก้วค่ะงวดก่อนกับเขาจังๆเนาะค่ะเนาะผีแม่ลูกอ่อนมาบอกสี่หกสี่หกค่ะท่านผู้ชม งวดนี้จะเป็นเลขดีเลขตัวใดก็ไปรับชมกับน้องไหมแก้วค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปรับชมรับฟังกับน้องไหมแก้วพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องไม้แก้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องไม้
สวัสดีค่ะ
น้องไม้แก้ว
แก้วครับสวัสดี
ค่ะน้องไหม
สวัสดี
ครับ
แก้วค่ะ
ค่ะ
โค้งสุดท้ายที่เด็ดครับ เอฟ ซี เนาะอุ้ยฝันดีคักครับเว้าสู่ฟังนะครับน้องไม้แก้วฝันแนวใดกว่าครับ
ฝันว่าผีแม่ลูกอ่อนมาหาอีกแล้วค่ะ
มาอีกแล้วบ่ครับนี่
ค่ะ
มาเมื่อใดครับนี่
มามือวันมือวันเทศกาลหยังนี่แหละค่ะ
ออกพรรษานี่บ่ครับอืมวันพระตัวครับ
ค่ะ
เอฟ ซี เนาะมื้อจุดประทัดนั่นบ่ครับ
ค่ะ
สุดยอดสุดยอดครับมาแนวไหนล่ะครับ
กะมากับแม่ชีค่ะ
มากับแม่ชี
ค่ะ
ครับผมไม่
เพิ่น
ครับเอาเว้าเลยครับผม
เพิ่นมาหาค่ะ
ครับผม
เพิ่นบอกว่าขอส่วนบุญส่วนกุศลอีกแน่ค่ะ
ขอส่วนบุญส่วนกุศลอีกแล้ว
ค่ะ
โอ้ยครับผมเนาะครับได้ครับบ่ยากบ่ยากเดี๋ยวสิทำบุญให้ครับได้เลยครับ
แต่ แล้วเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมีของดีมาให้ค่ะ
ของดีอิหยังน้อครับ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นหูแล้วค่ะ
ฮู้แล้ว
ค่ะ
โอ้ยไผว่านี่ผีแม่ลูกอ่อนหรือผีแม่ชี
ทั้งสองคนเลยค่ะ
ทั้งสองเลย
ค่ะ
ครับผมเพิ่นฮู้อิหยังล่ะครับนี่
หนูก็บ่ฮู้คือกันค่ะ
ครับ
เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
แล้วเพิ่นก็เดินมาหาหนูค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็ยื่นกระดาษสะอันหนึ่งแต่ว่าเพิ่นถือสองคนค่ะใส่ในมือหนู
โอ้เอากระดาษใส่ในมือให้อีก
ค่ะ
ครับผมจั่งใดอีกครับ
แล้วหนูก็ลองไปเบิ่งหนูก็เห็นเป็นตัวเลขค่ะ
ตัวเลขเลย
ค่ะ
สองตัวหรือสามตัวล่ะครับ
สองตัวค่ะ
อืมสองตัวเนาะ
ค่ะ
ตัวไหนครับ
เจ็ดศูนย์ค่ะ
เจ็ดศูนย์เนาะ
ค่ะ
อ่าตัวเห็นชัดเจน
ค่ะ
สีไหนสีแดงสีดำสีเขียวสีเหลืองครับ
เพิ่นบอกว่าสีแดงค่ะ สีแดง
สีแดงเลย
ค่ะ
ครับผมเนาะเจ็ดศูนย์เนาะ
ค่ะ
เลขสามตัวตัวเก่าเพิ่นมาบอกตัวไหนน้องไม้แก้วจำได้บ่ครับ
คิดแป๊บนึงค่ะ
ครับผมคิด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 ก่อนครับ
สี่แปดห้าค่ะ
สี่แปดห้าครับ
สองตัวกะห้าศูนย์ค่ะ
ห้าศูนย์เนาะ
ค่ะ
โอ้ยสุดยอดเลยครับสี่แปดห้ากับห้าศูนย์เพิ่มเติมขึ้นมามากกับพีเมซี่นี่เป็นเจ็ดศูนย์บ่ครับ
ค่ะ
อืมคาถาน้องไม้แก้วมักสิมักตัวไหนล่ะครับ
เจ็ดศูนย์ค่ะ
เจ็ดศูนย์อืมสามตัวล่ะ
กับ
ครับ
สี่แปดห้าค่ะ
สี่แปดห้า
ค่ะ
ครับผมโอ้มักเจ็ดศูนย์เอาห้าศูนย์กะลองซื้อไว้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับครับผมครับ ครับมีหยังเพิ่มเติมอีกครับน้องไม้แก้ว
กะบ่มีแล้วค่ะ
มีซ้ำนี่
ค่ะเพิ่นเพิ่นก็บอกอีกว่า เดี๋ยวไปเล่นกับผู้กันอีกเด้อค่ะ
ครับผมกระพุกระโพกนี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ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 อุ้ยให้มีโชคใหญ่เนาะครับ เอฟ ซี เนาะเลขสามตัวสองตัวครับกับน้องไม้แก้วครับท่านผู้ชมงวดก่อนกับสี่หกได้น้องน้องไม้แก้วเนาะสี่หกเนาะ
ค่ะ
ครับผมเอางวดนี้ก็ขอให้มีโชคใหญ่อีกครับท่านผู้ชมเนาะกับน้องไม้แก้วครับขอบคุณครับน้องไม้แก้วขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องไหมแก้วค่ะ
ขอบคุณขอบคุณค่ะน้องไม้แก้วขอบคุณค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของน้องไหมค่ะท่านผู้ชมผีแม่ลูกอ่อนค่ะท่านผู้ชมมาบอกโค้งสุดท้ายเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์รอบแรกนั่นก็เลยสี่แปดห้ากับห้าศูนย์เนาะค่ะเนาะสี่แปดห้าห้าศูนย์แล้วก็โค้งสุดท้ายบอกเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับน้องไม้แก้วเนาะค่ะเนาะงวดก่อนก็เขาจังๆค่ะท่านผู้ชมสี่หกสี่หกงวดนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับน้องไม้แก้ว ประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ สำหรับคลิปนี้เท่ามีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้จุกโชคมันมานๆเฮงเฮงรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะรับชมเมืองของดีกระเบาแอมเราทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิ ดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปูปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ